ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมซีเองครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆเปิดเซิร์ฟ Minecraft นะครับ เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆนั่นเอง ซึ่งวิธีที่ผมจะมาบอกในวันนี้นะครับ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยครับ แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะเป็นการเช่าเซิร์ฟในการเล่นนั่นเอง โอเค จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ liam.in.th นะครับ โอเค ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสมัครสมาชิกก่อนไปเลย แล้วก็กรอกตามนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมก็สมัครสมาชิกไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปดูด้านในเลยดีกว่าว่าในเว็บมันมีอะไรบ้างนั่นเอง โอเค ไปกันเลยครับ พอเราล็อกอินเข้ามาด้านในเว็บแล้วนะครับ มันจะมาโผล่หน้าแพ็กเกจ ซึ่งมันมีแพ็กเกจให้เราเลือกหลายอย่างหลายอันเลยนะครับ มีตั้งแต่แพ็กเกจที่ถูกที่สุดไปจนถึงแพงที่สุดเลย แต่ละแพ็กเกจก็จะมีคุณภาพที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆ โอเค พอเราเลือกแพ็กเกจที่เราสนใจได้แล้ว ให้เรามาดูตรงที่เติมเงินนะครับ หากว่าเราสนใจที่จะเช่าเซิร์ฟ Minecraft เล่นกับเพื่อนนะครับ ก็ให้เราเติมเครดิตเข้าไปตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ จะเติมได้ก็คือขั้นต่ำ5บาทขึ้นไป จะเติมเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่ว่าต้องเป็น 5 บาทขึ้นไปนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวพอเติมเสร็จปุ๊บ มันจะมีเครดิตขึ้นมาด้านขวาบนเลย แต่ว่าตรงนี้ผมได้ลองเติมเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็คือผมเติมเข้าไป 5 บาท แล้วก็ได้ลองเช่าเซิร์ฟดูไปแล้ว ก็คือเครดิตตัวนี้ก็เลยเหลือ 4.81 บาทนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยดีกว่า พอเราเติมเครดิตเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูตรงหน้าแพ็กเกจที่เราดูไว้ตะกี้นะครับ ก็คือผมจะเลือกเป็นแพ็กเกจอันที่ 3 นะ เอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดู โอเค แล้วก็ให้เราลงมาด้านล่างเลยครับ ก็คือตรง choose application นะครับ แล้วก็ให้ดูว่าเพื่อนๆเล่น Minecraft เวอร์ชันไหนอยู่ ส่วนตัวผมเล่นเป็น Minecraft เวอร์ชัน Java อยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสำหรับใครที่เล่นเป็นตัว mod นะครับ ให้เลือกเป็นตัว mod ได้เลย แต่ว่าผมเล่นเป็นเวอร์ชัน Java Vanilla นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเวอร์ชัน Minecraft ที่เราเล่นอยู่นั่นเอง ผมเล่นเป็นเวอร์ชัน1.20.1 อยู่นะครับ ส่วนตัวเพื่อนๆเล่นเป็นเวอร์ชันไหนก็ให้เลือกตามนั้นได้เลยนะ ต่อมาให้มาดูตรงตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่อนๆอยากตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์เป็นอะไรก็ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตรง host name นะครับ อันนี้เราต้องจำไว้ว่าเราตั้งอะไรไป เพราะว่ามันจะเป็น IP server ของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ พอเราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดจ่ายตังค์ตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรากดจ่ายกันเลย พอเราจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บ มันจะมาโผล่หน้านี้ให้เลยนะครับเพื่อนๆ ให้เรากดตรงคำว่าจัดการ แล้วก็ดูว่าเซิร์ฟเราตอนนี้มันเปิดอยู่หรือเปล่านั่นเอง ก็ตอนนี้เซิร์ฟผมมันก็เปิดอยู่นะ ตอนนี้มันก็รันอยู่นั่นเอง ต่อมาให้เรามาดูตรง IP เซิร์ฟตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆก๊อป IP เซิร์ฟตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับ อันดับแรกเลยให้เรากดไปที่ Multiplayer แล้วก็ให้กดมาตรง Add Server นะครับ อันที่เราก๊อปมาตะกี้ให้เราเอามาใส่ตรง Server Address ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ให้เรากด done เลยครับ เสร็จปุ๊บให้เราเข้าไปดูในเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับ โอเค พอเราเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะเป็นเหมือนโลกที่เราสร้างไว้เล่นปกตินะครับ แต่ว่าใครที่มี IP เซิร์ฟของเราจะสามารถเข้ามาในโลกนี้ได้แบบอิสระเลยนั่นเอง โอเค สำหรับใครที่อยากเปิดเซิร์ฟ Minecraft เล่นกับเพื่อนแบบง่ายๆนะครับ ผมแนะนำเลยวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีมากๆเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ